โปรแกรมสุดท้ายนะครับ โปรแกรม Premium Super Resin นะครับ โปรแกรมท็อปสุดของเราก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ขายดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็น Self Healing Effect สามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองได้เวลามันโดนความร้อน หรือเราอาจจะเรียกว่า Hot Automatic Repair นะครับ โปรแกรมนี้เหมาะทั้งสีขาวสีดำนะครับ การเตรียมผิวเป็น Mirror Finish เหมือนกันก็คมเงาเป็นกระจกเหมือนกัน และมีการรับประกันความเงางามอย่างนี้ตลอดระยะเวลาที่เรารับประกันเช่นเดียวกันด้วยนะครับ Product ก็จะเหนือกว่าเซรามิกกราฟีน high gloss นะครับด้วยการมีคุณสมบัติในการ Self Healing ต่างๆนะครับออปชันเนี่ยก็ค่อนข้างครบเช่นเดียวกันนะครับกระจกล้อแม็กห้องเครื่องนะครับแต่ภายในเนี่ยจะเป็นไฮไลท์หน่อยก็คือเราจะมีการเคลือบภายในพรีเมียมนะครับถ้ารถไซส์ซีดานกลางๆเนี่ยมูลค่าถึง หกพัน บาทเลยนะครับที่จะอยู่ในแพ็กเกจนี้ด้วยนะครับส่วนการดูแลหลังการขายก็ทั่วถึงเช่นเดียวกันนะครับเคลมชิ้นงานไม่จำกัดจำนวนทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะโดนอะไรมานะครับหรือทำสีใหม่เราก็สามารถเรียกกลับมาเคลมมาทำใหม่ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจโปรแกรมนี้อยู่นะครับสามารถโทรกริ้งขึ้นมาเพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นส่วนลดของแถมได้นะครับโทรเข้าหาผมโดยตรงครับด้านขวาเนี่ยครับ